สวัสดีครับ พบกับ Dr. Green Channel เป็นประจำนะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า Dr. Green Pulstron นะครับ Pulstron รุ่น Nitro รุ่น Nitro มีขนาด 10 kVA ครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากฟังรุ่น 20 kVA รุ่น 25 kVA อดใจรอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำรีวิวให้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มี ผลตอบรับจากตลาดเนี่ยจากลูกค้านะครับหลายๆกลุ่มเลยทั้งโรงงานอุตสาหกรรมภาคเกษตรนะครับหรือว่าเป็นบ้านหรือว่าออฟฟิศเองเนี่ย 20 แล้วก็ 25 kVA เนี่ยมีผลตอบรับดีมากนะครับสำหรับDr. Green รุ่นใหม่ของเรา ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติครับก็คือเป็นเครื่องที่คอยแก้ปัญหาไฟตกนะครับแล้วก็แก้ปัญหาไฟเกินโดยที่ปรับไฟ ให้ออกมาจ่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือจ่ายไฟให้บ้านของเราหรือออฟฟิศของเราหรือโรงงานของเราโรงเรียนโรงแรมต่างๆเนี่ยนะครับให้อยู่ในช่วงของไฟฟ้าที่เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ปกตินั่นเอง ทางด้านหน้านะครับถ้าเกิดเราดูเนี่ยก็จะเห็นว่าจะเป็น เครื่องที่บอกว่าเป็น Automatic Voltage Regulator หรือว่า AVR นะครับตัวย่อคือ AVR ก็คืออะไรครับเครื่องที่คอย ปรับสภาพนะครับของแรงดันไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเพื่อให้แรงดันที่จ่ายออกมาให้กับบ้านนะครับหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ปกตินั่นเองนะครับทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยทำงานอย่างปกติเครื่องนี้นะครับมีขนาด 10 kVA แล้วก็ได้มาตรฐาน ISO 9001 นะครับได้มาตรฐาน ISO เลยทีเดียว ทางด้านหน้าจอนะครับก็เราไล่จากทางซ้ายมือนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นจอที่แสดงผลนะครับเป็นดิจิตอลแสดงสถานะด้วยนะครับ แสดงไฟเข้าแสดงไฟออกนะครับไฟเข้าก็คือ IP input ในเคสนี้คือ 76 โวลต์ไฟเข้า 76 โวลต์ไฟออก OP output 222 โวลต์เป็นยังไงครับ รุ่นนี้ ชื่อรุ่นนะครับ Nitro นะครับขนาด 10 kVA รุ่น Dr. Green Pulstron Nitro นะครับซึ่งสามารถที่จะปรับแรงดันไฟฟ้าได้ตั้งแต่ไฟตกนะครับอยู่ที่ประมาณ 70 โวลต์เนี่ยก็สามารถปรับไฟขึ้นมาได้ถือว่าเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ เยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เป็นรุ่นที่ ใช้ดีนะครับลูกค้าบอกว่า ไปแก้ปัญหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับที่ลากสายไฟไปไกล ในพื้นที่ที่ สายไฟมีขนาดเล็กนะครับ อย่างท้ายหมู่บ้านก็ได้นะครับ อย่างเช่นบน พี่น้อง ที่เป็นอยู่บนชาวเขานะครับของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเยี่ยมนะครับ ตามดอยต่างๆ ก็ใช้เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าของเรานะครับ โอเค เมื่อกี้เราดูจอไปแล้วเนี่ยนะครับทางตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี่เป็นอะไรนะครับ ก็คือมี LED แสดงสถานะครับว่าเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ power on ไหม นะครับ ต่อกับไฟฟ้าอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าต่อกับไฟฟ้านะครับ หรือว่าต่อกับสายไฟที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีสถานะที่เป็น power on overload ครับ ก็คือใช้ไฟฟ้าเกินกำลังหรือไม่นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะแสดงถึง high low แล้วก็ timer หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดไฟสูงเกินไป ไฟตกต่ำเกินไปนะครับ หรือกำลังรออยู่นะครับ เนื่องจากไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ยยังต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปนอกช่วงที่สามารถทำงานได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยนะครับรองรับตั้งแต่ 70 โวลต์ ถ้าต่ำกว่า 70 นะครับ ก็จะขึ้น low นะครับ ถ้าสูงกว่า 290 ก็จะขึ้น high นะครับ ไฟดวงนี้ก็จะติดขึ้นมา หรือว่าตอนแรกที่เปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มี รออยู่นะครับ timer ก็จะมีไฟที่เป็นสีแดงเนี่ยเป็น LED ติดอยู่นะครับ โอเค ต่อมานะครับทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมี เบรกเกอร์นะครับที่ใช้ในการปิดเปิด เบรกเกอร์ตัวนี้ใช้ในการปิดเปิดนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ตัวขวาสุดนะครับ ก็คือเป็น bypass switch นะครับ เป็น bypass switch นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคุณจะทำการซ่อมบำรุงเครื่องนะครับ หรือว่าจะทำการ ตรวจเช็คอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเปิด bypass หรือในขณะที่เครื่องเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเครื่องนี้นะครับ มีปัญหาเราสามารถเปิด bypass ก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้นะครับ ก็คือไฟที่เข้ามาก็จะเท่ากับไฟออก เหมือนกับเราเอาสายนะครับ ต่อตรงเข้ากับ เบรกเกอร์นะครับที่บ้านแล้วก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยทำงานต่อได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ มิตินะครับความกว้างยาวสูงของเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดเฉพาะเครื่องเนี่ยนะครับ เฉพาะเครื่องนี้เนี่ยนะครับก็คือ ความกว้างเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 35 เซน นะครับ อันเนี้ยตรงเนี้ยนะครับประมาณไม้บรรทัดกว่าๆนะครับ ความยาวเนี่ย35 เซน สูงนะครับ 27 เซนนะครับ ก็เกือบไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ เกือบไม้บรรทัด แล้วก็ยาวลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ ลึกเข้าไปเนี่ย 49 เซน นะครับ ประมาณ 49 เซนนะครับ หรือว่า 50 เซนนั่นเอง บางคนบอก 50 เซนก็นั่นแหละ 49 เซนนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 36 กิโลกรัม นะเป็นยังไงครับ รุ่นนี้ 10 kVA แต่ 36 กิโลกรัม 10 kVA นะครับ 36 กิโลกรัมมาจากไหน 10 กิโลกรัมมาจากหม้อแปลงที่มีขนาดใหญ่ครับ หม้อแปลงเนี่ยใหญ่นะครับขดลวดเต็มนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐาน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเทคโนโลยีนะครับของหม้อแปลงที่ มาจากเป็นลิขสิทธิ์นะครับที่มาจากเยอรมันด้วย เครื่องนี้ทำงานโดยระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้พัดลมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าอะไรก็คือจะไม่มีโหลดแฝงใช้งานก็ไม่ทำให้เปลืองไฟนะไม่เปลืองไฟ แล้วก็ที่ไม่ต้องใช้พัดลมจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากภายในเนี่ยนะครับตั้งแต่หม้อแปลง นะครับองค์ประกอบต่างๆเนี่ยออกแบบมาให้เหมาะสมทนกับการใช้งานที่กระแสสูงที่ 10 kVA อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาพัดลมมาเป่า นะครับไม่จำเป็นต้องเอาพัดลมมาเป่านะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านข้างแล้วก็ด้านหลังกันครับสักครู่เดียวครับ ครับทางด้านข้างนะครับที่พามาดูเนี่ยก็คือจะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับเป็นช่องระบายความร้อนแล้วก็ให้อากาศเนี่ย ถ่ายเท ซึ่งอันนี้นะครับอย่างที่เรียนไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องใช้พัดลมนะครับแล้วก็มีช่องระบายความร้อนนะครับแบบธรรมชาตินั่นเอง ทางด้านบนนะครับทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็น โลหะนะครับตัวถังเป็นโลหะ มีสัญลักษณ์นะครับรุ่น Dr. Green Pulstron นะครับ Dr. Green Pulstron แล้วก็มีส่วนที่อธิบายนะครับ ว่าสถานะนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็น IP OOP เมื่อกี้อย่างที่ผมเรียนนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของไฟ นะครับว่ามีไฟเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็มีMCB trip หรือเปล่านะครับมี stabilizer timer เป็นยังไงนะครับมี timer ก็คือรอนะครับในระหว่างที่เครื่องเนี่ยกำลังจะเปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังครับ โอเคครับทางด้านหลังครับเราจะเห็นว่า มีสติกเกอร์นะครับแสดงชื่อรุ่นนะครับแสดงชื่อรุ่น แสดงไฟเข้าไฟออกรองรับเป็นยังไงนะครับแล้วก็ มี การทดสอบนะครับการทดสอบต่างๆเนี่ยจากโรงงานนะครับว่าเราได้ทำการ test นะครับก่อนที่จะ ส่งถึงมือลูกค้านะครับแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับทางด้านซ้ายมือคือไฟเข้าครับ ซ้ายมือคือไฟเข้า นะครับซ้ายมือคือไฟเข้าขวามือคือไฟออกนะครับที่ผมต่อสายไฟแบบนี้ก็คือว่าเฉพาะนะครับในการสาธิตเท่านั้นนะครับเวลาคุณใช้งานจริงเนี่ยคุณจะต้องต่อให้สายไฟเหมาะสมกับการใช้งานนะครับซึ่งถ้าใครจำไม่ได้ย้อนไปดูวิดีโอของ Dr. Green นะครับที่อธิบายถึงเรื่องการเลือกสายไฟให้เหมาะกับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะครับโอเคซึ่งการ การใช้งานนะครับเมื่อกี้ผมลืมไปก็คือทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีฝาปิดนะครับ ก็คือฝาที่ใช้ปิดครอบตรงนี้แหละนะครับ ครอบช่องตรงนี้เพื่อไม่ให้มีอะไรไปโดนนั่นเองนะครับสำหรับรุ่น 10K นะครับ แล้วก็ นอกนั้นเนี่ยเราทำการต่อกับเครื่อง Variac นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบปรับไฟให้ดูนะครับว่าไฟเข้าไฟออกเป็นยังไงนะครับ ไฟตกปรับขึ้นใช่ไหม ไฟเกินปรับลงให้นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะทำงานในลักษณะนั้น ก็คือว่าพยายามรักษานะครับ ระดับแรงดันไฟฟ้าให้เหมาะสมกับการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านคุณนะครับ การปรับไฟนะครับกับ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าขนาด 10 kVA ของ Dr. Green นะครับ แต่เมื่อกี้ผมบอกเอาไว้นะครับว่าใครอยากเห็น 20K ใครอยากดูรีวิว 20 kVA 25 kVA อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมรีบนำมารีวิวให้ดู เดี๋ยวผมจะลองปรับไฟตรงนี้ให้ดูนะครับว่า ไฟเข้าเป็นยังไงนะครับ ไฟเข้า IP เนี่ยนะครับ จะเป็นไฟเข้า OP เป็นไฟออก จะปรับขึ้นให้ไหมนะครับ ไฟเกินจะปรับลงให้นะครับ ไฟตกจะปรับขึ้นให้อัตโนมัติเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมต่อกับเครื่องVariac แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะปรับไฟให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ดูที่ทางด้านหน้าเลยนะครับ ผมจะลองปรับคร่าวๆให้ดูนะครับ คราวนี้อันนี้คือไฟตกนะครับ เริ่มตั้งแต่ 70 โวลต์ โอเคนะครับ เสียงที่ทำงานนะครับก็คือเป็นรีเลย์นะครับ ซึ่งจะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เหมาะสมกับการปรับไฟนะครับ ในพื้นที่ที่ แรงดันไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ เครื่องปรับแรงดันที่เป็นรีเลย์เนี่ยจะสามารถทำงานได้ดี นะครับ สามารถที่จะใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะครับ เพราะว่าช่วงไฟที่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำแอร์นะครับ พัดลมอะไรต่างๆ โอเค ตอนนี้เนี่ยไฟเกินอยู่นะครับ ไฟเกินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ258 นะครับ output นะครับที่ปรับออกมาเนี่ยก็คือปรับลงให้นะครับอยู่ที่200 218 เมื่อกี้ไฟเข้า 258 นะครับ ไฟออกก็คือ 218 นะครับ อันนี้ก็คือจะทำให้แรงดันไฟฟ้าเนี่ยปกตินะครับทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ ดูอย่างพัดลมข้างหลังนะครับ พัดลมเนี่ยก็ยังหมุนปกติเลยนะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นการสาธิตนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดู นะครับในช่วงของ แรงดันที่ตกนะครับ เฉพาะเจาะจงเนี่ยสามารถที่จะไลน์เข้ามาคุยกับทีมงานของเราได้นะครับ เข้ามาสอบถามว่าอยากเห็นช่วงแรงดันเท่านี้ไฟออกเท่าไหร่นะครับ อันนี้เรายินดีปรับให้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะปรับไล่แรงดันลงนะครับจาก 258 เนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 70 โวลต์เนี่ยจะดูซิเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้ผมปรับ ขึ้นนะครับจาก 70 ขึ้นมา 250 ตอนนี้ผมหมุน varistor เนี่ยกลับลงไปนะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับรีเลย์ที่ทำงานอย่างรวดเร็ว นะครับ เห็นไหมครับ เสียงเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เหมาะสำหรับ การใช้งานนะครับในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการรีวิวนะครับคร่าวๆให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยครับเห็นว่า ระดับแรงดันไฟฟ้านะครับที่เราผลิตออกมาได้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าอยู่ในช่วงที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ปรับใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะติดต่อทีมงานเรามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับของ Dr. Green เนี่ยนะครับหม้อเพิ่มไฟของเราเป็นหม้อเพิ่มไฟแท้นะครับขดลวดเต็มนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องปรับแรงดันที่ระบายความร้อนแบบธรรมชาติ ไม่เปลืองไฟไม่ กินไฟแบบแฝงนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ทนทานนะครับ ใช้งานได้ทุกประเภท แล้วถ้าเกิดชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็เดี๋ยวพบกันกับการรีวิว เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า 20K 25K ที่ทนแบบนี้ครับโหดูทุบดิครับ ทนมากๆ โอเคครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ